นายวัชรพงษ์ คูวิจิตรสุวรรณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานกิจกรรม Kick Off นโยบายบริการปฐมภูมิรักษาทุกที่เขตสุขภาพที่เจ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านหนองกุง ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นายสมศักดิ์ ยังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับ นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่เจ็ดกล่าวรายงาน จากเป้าหมายกระทรวงสาธารณสุขที่จะทำให้ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุขระบบสุขภาพยั่งยืน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศนโยบายสำคัญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการยกระดับหลักประกันสุขภาพ ต้องไม่มีผู้ป่วยอนาถา ทุกคนเท่าเทียมกันหมด ต้องอยู่ด้วยศักดิ์ศรีไม่ว่าจะยากดีมีจน จำนวน สี่ ข้อคือ หนึ่ง การรับบริการกับหมอครอบครัวในหน่วยบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ สอง ผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว สาม โรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่มีความพร้อม สี่ การย้ายหน่วยบริการได้ สี่ ครั้งต่อปี ได้สิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอ สิบห้า วัน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุข นำมาสู่การจัดกิจกรรม Kick Off นโยบายบริการปฐมภูมิรักษาทุกที่เขตสุขภาพที่เจ็ดในครั้งนี้ นายวัชรพงษ์ คูวิจิตรสุวรรณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวขอบคุณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่เจ็ด คณะผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ได้จัดกิจกรรมในวันนี้ เพื่อดำเนินการตามนโยบายบริการปฐมภูมิรักษาทุกที่ ให้มีการจัดระบบบริการ ระบบข้อมูลด้านสุขภาพ และระบบการจ่ายเงินเพื่อรองรับการใช้บริการของประชาชนได้ทุกที่อย่างไร้รอยต่อ ในหน่วยปฐมภูมิทุกแห่งในจังหวัดขอนแก่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ และมหาสารคาม อำนวยความสะดวกแก่ผู้ถือบัตรทอง เป้าหมายประชาชนห้าล้าน
หนึ่งครับ
ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหกคน
เสียงปรบมือ ดังๆนะครับ นี้ก็คือการ
จากหน่วยปฐมภูมิสี่
kick off บริการปฐมภูมิรักษาทุกที่นะครับ
จังหวัด แปดร้อยแปดสิบแห่ง
ว่าในวันนี้นอกจากจะเป็นจุดเปลี่ยนของ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นชาวเขตเจ็ดแล้วจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนื่องจากว่าในวันนี้เป็นโครงการ Kick Off ระบบปฐมภูมิรักษาทุกที่นะครับซึ่งถ้าพวกเราคงได้ยินกันก็คือโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่รักษาที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งเกิดจากดำริของท่าน รัฐมนตรีอนุทินนะครับท่านได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะเดินทางไกลหรือว่าไปรับความแออัดหรือว่าไปโรงพยาบาลที่มีคนเยอะๆนะครับท่านก็เลยเกิดดำริโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับการบริการที่ดีนะครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน